สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชม ช่องแอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับอากาศสำหรับคลิปนี้นะครับ ตามสัญญามีสมาชิกขอมาเยอะสำหรับสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวนี้นะครับ สูตรเก่าเดินต่อจากงวดที่ผ่านมานะครับ หลักร้อยตัวเดียวอันนี้จะเป็น <coughs> สูตรที่1นะครับในคลิปนี้ แล้วก็มาเทียบชนกับสูตรร้อยบนแบบ2ตัวมา1ตัว นะครับ สูตรเก่าเหมือนกันนะครับงวดที่ผ่านมา ผมลง2สูตรนี้ในคลิปเดียวกัน นะครับ ก็หมายความว่า2สูตรนี้งวดที่ผ่านมาเป็นสูตรเก่าทั้ง2สูตรแล้วผมก็ลงในคลิปเดียวกันเหมือนงวดนี้ ฮะ งวดนี้ผมก็ลงในคลิปเดียวกันเหมือนกัน2สูตรนี้นะครับเพราะว่าผมจะมาเทียบตัวชนให้งวดที่ผ่านมาชน กันที่เลข2ผลออก202ก็มาที่เลข2หลักร้อยงวดนี้ นะครับมาทำประกบ ให้ทั้ง2สูตรแบบนี้นะงวดนี้จะชนกันตัวไหนหรือไม่ชนก็ ฝากติดตามดูให้มันจบด้วยนะสมาชิกนะแล้วก็มาแถม กับสูตรนะครับร้อยบนแบบคู่คี่นะครับ เดินดี8งวดรวดแต่ผมย้อนให้ดูแค่5งวดเดี๋ยวผมจะแจกสูตรแล้วก็สมาชิกก็ลองไปย้อนดูนะครับผมเห็นสูตรนี้ผมทำให้ดูเห็นสูตรนี้ มันมาชนกับ2สูตรนี้พอดีเลยงวดที่ผ่านมางวดนี้ก็เลยถือโอกาสมานำ มาลงให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับก็จะมีทั้งหมด3สูตรนะครับร้อยบน สูตรเก่า2สูตรแล้วก็ร้อยบนคู่คี่สูตรใหม่อีก1สูตรนะเป็น3สูตรนะยังไงก็ฝาก นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องแอททอนนักคำนวณด้วยก็แล้วกันนะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ ฝากช่องผมด้วยก็แล้วกันฮะเอามาฟังคำเตือนทางช่องก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันฮะ คำเตือนฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองนะครับถูกผิดกราบขอโทษขออภัย มาดูสูตรแบบร้อยบน2ตัวกันก่อนนะครับ สูตรเก่าต่อจากงวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาได้2กับ6ผลออก 202 นะครับ ก็มาที่เลข2ครับที่หลักร้อยบน ถูกนะฮะลงจริงให้งวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกก็ถูกเลย นี่ฮะ งวดนี้จะเป็นงวดที่2สำหรับสูตรนี้ไปดูฮะความวิธีทำนะครับ นี่ฮะของงวดที่ผ่านมาอันนี้ของงวดนี้วิธีทำฮะ นำหลักแสน1ครั้งบวก10 3ตัวหน้าครั้งที่1อีก2ครั้ง บวก10 3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้ง แล้วก็มาบวกหน่วยนะครับ3ตัวท้ายครั้งที่2มาบวก10 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข3คงที่ ถ้าผมบอกตำแหน่งแบบนี้ผิดนะฮะสมาชิกนะดูที่ผมติ๊กปากกาแดงไว้เลยนะครับอันนี้ติ๊กปากกาแดงเนี่ยไม่ผิดนะฮะแต่เวลาผมพูดอาจจะพูดตำแหน่งผิดเพราะว่ามัน หลายตำแหน่งเลย <laughs> นะครับก็ดูตามนี้เลยนะเอาบวกกันดูฮะ7บวก5นะลงท้ายเลข2 2บวก5ลงท้ายเลข7 7บวก2ลงท้ายเลข9 9บวก1นะลงท้ายเลข0 0บวก3คงที่นะครับก็ลงท้ายเลข3ฮะตำแหน่งแรกนะ3บวกเพิ่มไป4ก็จะได้เลข7นะครับ นี่บวก4นะครับ อ่ะสูตรที่2ในคลิปนี้นะครับสูตรแรกไฮไลท์ยังไม่ได้ลงนะฮะ ร้อยบนตัวเดียวอันนี้สูตรที่2นะครับสูตรเก่านะฮะ เป็นเลขคี่ได้3กับ7นะสมาชิกนะอ่ะแคปสูตรไว้ใครชอบ3กับ7นะครับ สูตรเก่านะฮะ2ตัวมา1ตัวสำหรับสูตรนี้ได้3กับ7ฮะงวดนี้ นะเป็นเลขคี่จะมาหรือไม่มาอาสมาชิกพิจารณาเอา นะครับลงจริงให้เป็นงวดที่2ร้อยบนแบบ2ตัวนะครับ งวดประจำวันที่16นะครับทับ10ทับ66รอลุ้นกันนะ อ่ะผ่านไปแล้วสูตรเก่าสูตรที่1ร้อยบนแบบ2ตัวมา1ตัวมาดูไฮไลท์ในคลิปนี้นะครับร้อยบนตัวเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบชนงวดที่ผ่านมาเนี่ยผมเทียบชนให้ชนที่2อ่ะ งวดนี้จะชนไหม3กับ7หรือไม่ชนอ่ะมาดูฮะนะสูตรนี้ร้อยบนตัวเดียวนะงวดที่ผ่านมาได้เลข2ผลออก202นะใครที่ติดตามช่องแอททอนนักคำนวณสำหรับสูตรนี้เห็นแน่นอนฮะ ไม่มีแก้ไขไม่มีเปลี่ยนแปลงตัวเลขนะครับ สูตรเข้าตามนี้เลย แต่ผมลงจริงให้งวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกสำหรับสูตรนี้นะ ก็เข้าเลยมาที่เลข2ที่หลักร้อยลงจริงเป็นงวดแรก <coughs> ร้อยบนตัวเดียว เอามาดูฮะงวดนี้ร้อยบนตัวเดียวได้เลขคู่หรือเลขคี่หรือได้เลขตัวไหนอ่ะไปดูฮะนี่ฮะของงวดที่ผ่านมาอันนี้ของงวดนี้ ครับวิธีทำฮะ นำหลัก10ล่างบวกกัน2ครั้ง หลัก10ล่างบวกกัน2ครั้ง มาบวกหลักร้อยนะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้งบวก10 3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งแล้วก็มาบวก10 3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งแล้วก็มาบวก10 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข7คงที่ ก็จะได้หลักร้อยบนแบบตัวเดียวนะฮะเอาบวกกันดูฮะ2 2 6 6ลงท้ายเลข2นะ2บวก3ก็ได้5 5บวก5ลงท้ายเลข0 0บวก2ก็ได้2 2บวก2ก็ลงท้ายเลข4 4บวก1ลงท้ายเลข5 5บวก7คงที่นะครับ5บวก7คงที่ นะครับลงท้ายด้วยเลข 2ฮะสมาชิกได้เลขตัวเดิมฮะสูตรนี้ สมาชิกคิดเห็นเป็นประการใดฮะตัวเลขงวดนี้ไม่ชนกัน ต้องเลือกเอาละฮะ ระหว่างสูตรที่1หรือสูตรที่2สูตรร้อยบนตัวเดียวนี้หรือสูตรร้อยบน2ตัวมา1ตัวนะครับงวดที่ผ่านมามาชนกันตามนี้เลยนะแต่งวดนี้2สูตรนี้ไม่ชนกันเดี๋ยวผมจะเทียบชนให้นะครับ มันไม่ชนนะ ต้องมาตัดสินกันกับสูตร10หน่วยบน สูตรที่3ในคลิปนี้ นะครับก็คือร้อยบนคู่คี่มันจะได้เลขคู่หรือเลขคี่นะครับ งวดประจำวันที่ 16/10/66 สูตรนี้ เสี่ยงวัดดวงเลยนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าจริงตามนี้งวดนี้ได้เลข2ได้เลขคู่เนี่ยมางวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็สูตรเก่าแบบ2ตัว นะครับมันชนกันที่เลข2นะงวดที่ผ่านมานี้งวดนี้ไม่ชนนะฮะ สมาชิกนะครับ ถ้าชอบเลขคี่ก็คือสูตรแรกฮะ3กับ7ถ้าชอบเลขคู่ก็คือเลข2หรือสมาชิกไม่ชอบทั้ง3ตัวนี้เลยก็มองผ่านได้นะครับเพราะว่าตัวเลขทำตามสูตรนะเอามาตัดสินใจกันด้วยสูตรที่3ทำไมมันพูดยากมันติดตรงปลายลิ้นนี่ตัดลิ้นออกหรือเปล่า <laughs> ติดติดตัดขัดพูดนะครับ เอานี่ฮะมา ตัดสินใจ นะครับตัดสินกันด้วยสูตรนี้ร้อยบนคู่คี่เดินมาเดินจริงอะ8งวดแต่ผมย้อนให้ดูแค่5งวดนะครับ อ่ะงวดแรกสูตรได้เลขคู่ฮะได้8 2 4ได้เลขคู่นะเลขคู่จะมีทั้งหมด5ตัวคี่ก็จะมีทั้งหมด5ตัวแต่สูตรนี้ นะครับได้3ตัวนะครับแต่ละงวดคู่หรือคี่นะครับงวดแรกสูตรได้8 2 4ได้เลขคู่ฮะผลออก4 5 3ก็มาที่เลข4ฮะ ที่หลักร้อย อ่ะถูกงวดที่1งวดที่2ฮะสูตรได้379ฮะได้เลขคี่ฮะผลออก782ก็มาที่เลข7ฮะ ถูกงวดที่2สูตรนี้ผมลงให้เป็นงวดแรกนะสมาชิกนะลงให้เป็นงวดแรกแต่ผมทำให้ดูแล้วมันเข้าจริงตามนี้ก็เลยนำมาเทียบกับสูตรหลักร้อยบน สูตรเก่าให้ที่คำนวณไปผ่านตาไปเมื่อกี้นี้นะครับ อ่ะ งวดที่3ฮะสูตรได้480แต่เลขคู่ฮะผลออก478นะครับก็4มาที่ หลักร้อยบนนะครับ ถูกงวดที่3งวดที่4ร้อยบนนะฮะ ได้824นะได้เลขคู่นะผลออก812ก็เลข8ฮะมาที่หลักร้อยบน ถูกงวดที่4งวดที่5งวดที่ผ่านมานะสูตรร้อยบนคู่คี่ฮะได้เลขคู่ฮะได้268นะพ้น268ได้เลขคู่ เนี่ย คู่คี่อันนี้คู่ งวดที่ผ่านมาก็ได้เลขคู่ผลออก202อ่ะเลข2ฮะมาที่หลักร้อยครับงวดที่ผ่านมานะครับอันนี้ผมลงให้ใหม่นะนี่มาที่เลข2ที่หลักร้อย อะไร ถูกเป็นงวดที่5นะครับ จริงๆแล้วสูตรมันจะเดินมา8งวดนี้นะ ผมจะให้ดู5งวดอ่ะงวดที่ถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูฮะคู่หรือคี่นี่ฮะวิธีทำง่ายๆเลยแคปสูตรไว้ฮะ แจกสูตรแล้วนะครับ10หลักร้อยบนคู่คี่ <coughs> วิธีทำฮะนำหลักพันบวกกัน2ครั้งฮะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยบนอีก1ครั้งบวกกัน3ตำแหน่งนะฮะบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่สำหรับสูตรนี้ ครับ อ่ะบวกกันดูฮะ7 7ลงท้ายเลข4 4บวก2นะครับ ลงท้ายเลข6ฮะ6บวกเพิ่มไป4แต้มก็ได้เลข0 0บวกเพิ่มไป2แต้มก็ได้เลข2อ่ะงวดนี้นะได้เลขคู่ฮะสมาชิกได้เลขคู่ฮะ นะครับ ถ้ามันได้เลขคู่มันก็ไปชนที่เลข2เมื่อกี้นี้ที่ผมบอกที่ผมสูตรเก่าเดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะครับ อ่ะ602นะครับสำหรับ วันนี้ยังเป็นที่เลขคู่อีกฮะเลขคู่จะมาอีกไหมแต่จะมาเลข2อีกไหมนี่นะ ได้602ฮะสำหรับงวดนี้นะครับได้เลขคู่ นะครับ พิจารณาฮะ สูตรนี้ผมลงจริงให้งวดแรกงวดจำที่ 16/10/66 รอลุ้นกันครับ ทีนี้ผมจะเทียบชนให้กับสูตรเก่านะหลักร้อยบน นี่ฮะ นี่ฮะ มิฉะนั้นนะครับ2ตัวนี้มันได้เลขคี่ใช่ไหมฮะแต่สูตรนี้ มันได้เลขคู่ มันมาชนที่เลข2สูตรเก่าสูตรนี้ด้วยหลักร้อยบนก็เน้นไปที่เลข2ฮะ นะสมาชิกนะ ถ้าใครชอบเลขคู่นะ ลอง0กับ6นะครับถ้าใครชอบเลขคู่นะฮะ ถ้าใครชอบเลขคี่ก็ตัวนี้ฮะ3กับ7นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับขอบคุณครับ